บ้านข้าวแกง ย่าตุ๋ย อร่อยระดับภัตตาคาร ราคาสบายกระเป๋า ตั้งอยู่หมู่ สิบสอง บ้านบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้มีเมนูผัดเผ็ดปลาดุก ผัดเครื่องในไก่ แกงเขียวหวาน แกงส้มปลาดุก รับประกันความอร่อยด้วยประสบการณ์ทำอาหารของย่าตุ๋ยกว่า ห้าสิบ ปี
ทำอาหารประมาณกี่ปีครับ
โอ้ จักปีตั้งแต่เรียนเรียนหนังสืออยู่ป
แดน แดนจำความได้นะปหนึ่ง
ปหนึ่งปสอง
ปหนึ่งอยู่โรงเรียนวันครู
เออโรงเรียนบ้านคู่
กะเห็นอาไปเฮ็ดกับข้าวแล้ว
เฮ็ดกับข้าว ขายไปขายขายกับข้าวโรงเรียนบ้านคู่
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อมาก็มาเฮ็ดเป็นอัน อันกับข้าวอัน กับข้าวไอ้โรงเรียน
ครับ แล้วก็จะไปอาหารเดียเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
ว่าสิแล้วแต่ละอย่างนี่บ่ธรรมดานะครับพี่น้อง
นี่ก็โดนเติบ ไปผัดขิง
ผัดขิง
ผัดขิงก่อน ให้ขิงสุก ให้ขิงสุกให้หอม หอมผัดขิงก่อน
ให้หอมนะครับ ให้ส่งกลิ่นหอม ร้านอาตุ๋ยประสบการณ์ทำอาหารมาห้าสิบปี จำความได้ก็เห็นอาเขาผัดกับข้าวแล้วนะครับ นี่ก็ลงเครื่องในไก่แล้ว หลังจากผัดขิงให้สุกหอมแตกตัวแล้วมีกลิ่นหอมโชยออกมาแล้วก็ใส่ เครื่องในไก่เข้าไป แล้วก็เริ่มลงเครื่องปรุงแล้วนะครับ ใส่น้ำมันหอย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ตอนนี้แม่ครัวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบสามปีแล้วค่ะ
เจ็ดสิบสามปี โอ้ หลานบ่เฒ่าจักสิว่าจังใดล่ะเนาะ
ร้านกะเพราแล้วว่าที่
หลานก็เฒ่าละสิห้าสิบละ
ร้าน เฒ่าพร้อมอันบัวขาวแล้ว
อาตุยเจ็ดสิบสามพ่อเจ็ดสิบหก
เออ
อาอาอาเทา
อาเฒ่า เจ็ดสิบสาม
อาหำน้อย
ผู้เจ็ดสิบล่ะทำน้อยนะมันสี่หกสิบ
แปด
แปดหกสิบเจ็ดหกสิบแปด
อันนี้กำลังพูดถึงความหลังกันอยู่นะครับ <laughs> ครอบครัวมีกันอยู่สี่คนนะครับสี่พี่น้อง เป็นลูกของตานงกับยายน้อย นามสกุลอุดรแพ้วนะครับ เฟซบุ๊กผมก็เลยเป็นอุดรแพ้วนะครับ ร้านอาหารในตำนาน จำความได้ ผมสิบปีจำความได้ก็เห็นอาทำกับข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้คุณอา เจ็ดสิบสาม เริ่มทำอาหารประมาณกี่ปีครับ
โอ้ จักปีตั้งแต่เรียนเรียนหนังสืออยู่ป
แดน แดนจำความได้นะปหนึ่ง
ปหนึ่งปสอง
ปหนึ่งอยู่โรงเรียนวันคู่
เออโรงเรียนวันครู
กะเห็นอาไปเฮ็ดกับข้าวแล้ว
เฮ็ดกับข้าว ขายไปขายขายกับข้าวโรงเรียนวันครู
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อมาก็มาเฮ็ดเป็นอัน อันกับข้าว อัน กับข้าวไอ้โรงเรียน
ครับ แล้วก็จะไปอาหารเดียเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
เรียบร้อย ขอบคุณคร
คัรับขอบคุณค่ะ
บ ได้อิ่มมื้อทั้งวันเลยครับ วันนี้อิ่มทั้งวันเลยครับ ขอบคุณอาตุ๋ยมากครับ ทุกคนมาอุดหนุนคุณอาได้นะครับ หมู่สิบสองครับ